ตลาดหุ้นไม่ดี ตลาดหุ้นแย่นะครับ มันทำให้จิตใจเราหดหู่นะครับ แต่ข้อเท็จจริงอีกด้านหนึ่งก็คือเราสามารถใช้เงินเท่าเดิมซื้อหุ้นได้จำนวนมากขึ้นนะครับ ซื้อได้มากขึ้น อย่าไปกลัว กลัวทำไมครับ หุ้นดีๆ ที่มีกิจการมีคนทำงานจริงๆนะครับ ยิ่งราคาหุ้นลง มันก็ยิ่งถูกนะครับ เวลาเราซื้อเนี่ย เราจะซื้อของถูกหรือซื้อของแพง เราก็ต้องซื้อของถูกใช่ไหม เวลาเราไปซื้อของเรายังต่อราคาเขาเลยนะครับ นี่เขาลดราคาให้เราแล้วนะนะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะลงอีกไม่ได้นะ มันก็อาจจะลงอีกได้ อาจจะลงไปอีกเยอะก็ได้ เราไม่รู้นะครับ ฉะนั้นเราอย่าประมาท ถ้าใครกลัวเก็บเงินสดไว้ เอาไปฝากแบงค์ ไม่ต้องซื้อ เก็บสะสมเงินสดไว้ รอซื้อทีเดียวก็ได้นะครับ ไม่ได้มีใครห้าม ไม่ได้มีใครมาบังคับเรานะครับ ตลาดหุ้นตกอย่าท้อนะครับ ศึกษาให้ดีนะครับ แล้วก็ลงทุนต่อไปนะครับ Stay Invest ไม่ต้องกลัว